ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลดขั้นตอนการขอหนังสือเดินทาง รัฐบาลไต้หวันผ่อนปรนมาตรการการควบคุมชายแดน ประชาชนเดินทางไปยื่นขอหนังสือเดินทางเยอะขึ้น กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเจียอี้ ปรับลดขั้นตอนการยื่นขอหนังสือเดินทางและปรับสภาพแวดล้อมให้เป็นมิตร บริการแบบครบวงจรสำหรับแรงงานต่างชาติ จัดอบรมฟรี เพื่อลดขั้นตอนการยื่นขอเอกสารต่างๆสำหรับนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างชาติ กระทรวงแรงงานจัดให้บริการแบบครบวงจรหลังแรงงานต่างชาติเดินทางเข้าไต้หวัน แรงงานต่างชาติเข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการฟรี สาม วัน แรงงานผู้อนุบาลต่างชาติสามารถกักตัวที่บ้านพักของนายจ้างได้ ปีใหม่กฎหมายใหม่ ปรับขึ้นค่าแรง กฎหมายแพ่งมีผลบังคับใช้กับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ปีใหม่นี้รัฐบาลไต้หวันได้ประกาศใช้กฎระเบียบใหม่หลายฉบับ รวมถึงปรับขึ้นเงินเดือนเป็น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญไต้หวัน ตามกฎหมายแพ่งผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ถือว่าบรรลุนิติภาวะ นโยบายปกป้องสิ่งแวดล้อมและผู้พิพากษาสมทบเริ่มดำเนินการ มาตรการการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาสำหรับชาวจีนเหมินและมาจู่ในเทศกาลตรุษจีน เทศกาลตรุษจีนใกล้เข้ามาถึง ไต้หวันประกาศฟื้นฟูการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนสองฝั่งช่องแคบไต้หวัน เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์ เปิดให้ประชาชนสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป